โอเคครับตอนนี้ เราได้มา ติงเขาก็ รีวิวกันตั้งนานแล้วนะเออเพิ่งได้มาครับก็คือ Nubia Neo สอง ห้า จี นั่นเองครับเสียงเป็นไรทำไมพูดแบบนี้ ก็เป็น โทรศัพท์ gaming phone ในงบราคาไม่ถึงหมื่นนั่นเองนะโดยมัน gaming ยังไงนะครับก็คือเป็นแบบ อ่ะเดี๋ยว unbox มาเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนี่ก็คือหน้าตาของกล่อง Nubia Neo สอง ห้า จี นะก็คือเปิดเลย ไหน โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเคนี่กล่องก็ประมาณนี้นะ โอเคมี คิว อาร์ code ด้วยนะเออ ถ้าใครจะสแกนก็สแกนได้นะเผื่อเจอลิกโลอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่ ด้านในก็จะมีโอเคมาแกะดูกันว่าได้ด้านในมันจะมีอะไรโอเคไป นี่อันนี้ก็คือตัวเครื่องเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะอันนี้ก็คือเป็นอะไรมาดูกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นเคสของเขานะ ในเคสแบบ โอเคเดี๋ยวแกะก่อนแล้วกัน นี่นะ นี่อันนี้เป็นเคสทรงเชงนะเออ สามารถชงเชงยังไงนะก็คือเนี่ย นี่สี่มุมเลยทีเดียวนะ ด้านในนี้ก็จะมี บาลันจีเออเลย บาลันตีการ์ดนะแล้วก็คือคู่มือนะแล้วก็เข็มจิ้มซึม นี่เห็นไหมโอเคโอเคอันนี้ตัวเครื่องนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ โอเค ให้ทายทุกคนนะ ผมได้สีอะไรมาโอเค สีของอันนี้ก็คือจะมีสามสีก็คือสีขาวสีดำแล้วก็สีเหลืองให้ทายผมว่าสีได้สีอะไรมา โอเคเฉลยนะ สีลังกา เฉลยก็คือนี่ครับสีเหลืองเป็นสีของเป็นสี iconic ของเขาเลยนะโอเค มาดูกันที่หน้าตาไอ้ไอ้นี่กันนะ อันนี้คือ Gaming Shoulder Trigger นะ ถ้าใครไม่รู้ก็คือเหมือน Air Trigger นะของ อาร์ โอ จี ใครรู้จัก อาร์ โอ จี ก็น่าจะรู้นี่ นี่มันจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นี่ตรงนี้เอาไว้กดเวลาเล่นเกมนะเพราะว่า มันเป็น gaming phone นะเออ แล้วก็จอนะ หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว Full เอช ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ แล้วก็แรมนะสิบสองบวก ดี สิบสองไม่ใช่ แรมแปดบวก ดี สิบสองนะแล้วก็ Storage สองห้าหกนะครับ ยู เอฟ เอส สามจุดสามจุดหนึ่งนะเออ Built for Gamer นะก็คือโหมดเกมใหม่นั่นเองโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะมาดูของข้างในกัน โอเคอันนี้คืออะไรมาดูกันเอาอันนี้เป็นสายชาร์จนะนี่สายชาร์จของเขา เป็นสายชาร์จแบบ ซี ทู ซี นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมโอเคเห็นเห็นแล้วใช่ไหมโอเค ซี ทู ซี นะไป สายชาร์จ ซี ทู ซี ก็คือเป็นแบบนี้ครับ มันก็ค่อนข้างใหม่เลยนะ ซี ทู ซี เดี๋ยวนี้ โอเคเดี๋ยวขอเก็บก่อนแล้วกันนะของพวกนี้โอเคเรามาดูของต่อไปกันนะว่านี่คืออะไรมา เปิดไม่ออกโอเคได้มาแล้ว <laughs> รีบจัดนะเออ อันนี้ก็คือเป็นหัวชาร์จนั่นเองนะเอา เปิดผิดด้าน โอเค หัวชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหัวชาร์จแบบ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ก็คือรองรับไฟ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองนี่ แล้วก็มีไอ้ร่องๆเอาไว้นิ้วไปจับได้นะครับนี่ให้มันจับได้ถนัดมือมากขึ้นเนาะ โอเค นี่เป็น C to C เลยก็เอาสายชาร์จมาเสียบไปตรงนี้ นี่เรียบร้อยนะครับ เสียบปุ๊บ ไม่ใช่นะเออไม่ใช่ระเบิด โอเค เรามากันที่ไฮไลท์ของเราก็คือตัวเครื่องนั่นเองนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นี่เป็นไง สวยไหมสวยไหม มันดำเกินนะ เออ พื้นหลังก็สากหลังก็โคตรดำเลย โอเค เดี๋ยวเคสเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะ โยนซะดังเลยนะ โอเค นี่ด้านหลังนี่ผมชอบมาก เพราะว่า เขาจะเป็นแบบดีไซน์คล้ายๆหุ่นยนต์นั่นเองนะโอเค นี่ตัวกล่องคล้ายๆกันเลยนะ เออ เอามาประกบกันก็จะได้สองดวงตาพอดี โอเค กล้องหลัง อ่ะ ส่วนเรื่องกล้องนะ กล้องนี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาเป็น gaming phone อะเนาะ เออ ส่วนกล้องนี่ก็เหมือนของแถมนะครับ โอเค กล้องอันนี้เป็นกล้อง ห้าสิบ ล้านนะครับ เลนส์หลักอันนี้ก็คือเลนส์ macro สองล้านเหมือนให้มาเหมือนไม่ได้ เหมือนไม่ได้ให้นะครับ เออ เพราะว่าใช้ไม่เป็นเลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือแฟลชนั่นเองนะครับ นี่แฟลช แฟลช Express นะ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็นแฟลช แฟลชก็ค่อนข้างสว่างเลย นี่ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ อ่า ด้าน ด้านขวามือ ก็จะเป็นปุ่ม power นะสีแดงเท่ๆเลย ส่วนอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็คือเป็น ตัว Gaming Shoulder Trigger นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นตัวปุ่มเสมือน เอาไว้กดขอบเครื่องใช้สำหรับกด ตอนเล่นเกมนะครับโอเค ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นที่จิ้มซิมนะครับ แล้วก็ ไอ้ ปุ่มเปิดปิดนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ มา นี่เปิดเครื่อง Nubia นะครับ แล้วก็ Power by Android เหมือนเดิม โอเค ตอนเปิดเครื่องยังอย่างเท่เลย เดี๋ยวให้เสียงแล้วกัน ให้ฟังเสียง นี่ เป็นไง เป็นไง ขนาดเปิดเครื่องยังคุ้มอ่ะ เออ แบบ ให้ ให้แบบ ให้ทุกคนแค่ซื้อมาเปิดเครื่องนี่ก็คุ้มแล้วนะ ไปใช้ โอเคนะครับ เรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันนะครับ โอเค ก็ ยู ไอ ก็ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ผมซ่อน ยู ไอ ไว้นะ เพราะว่าเนี่ย ยู ไอ ผมชอบซ่อนไว้ประมาณนี้นะ ก็ การทัชนะครับ อ่ะ มาดูด้านบนก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือ Game Space นะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูทีหลังนะครับ อ่ะ ถ้าถามว่าลำโพงนี้เป็นลำโพงยังไงนะครับ ลำโพงคู่นะครับ อ่า ด้านตรงนี้ ด้านตรงนี้ ตรงนี้เป็นไมค์นะครับ แล้วก็รูเสียบสายชาร์จนั่นเอง อันนี้ก็คือหูไอ้ไม่ใช่ อันนี้เป็นลำโพงนะครับ ส่วนลำโพงด้านบนก็อันนี้เป็นไมค์นะครับ ลำโพงนี่มันซ่อนไว้ตรงนี้ ซ่อนไว้ตรงนี้ เห็นไหม ไม่ได้เห็นหรอกเนาะ เออ โอเค เรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันนะว่าตัวเครื่องเป็นยังไง อะไรยังไงเนาะ สเปคของ Nubia Neo สอง ห้าจี นะครับ อ้าว อันนี้ผมเผลอเปลี่ยนชื่อไปนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อเป็น Nubia Red Magic Neo สอง คิดได้ไงไม่รู้นะ โอเค Android นะเป็น Android สิบสาม ครอบทับมาด้วย MyOS สิบสาม นะครับ ก็คือเป็น น่าจะใหม่มั้ง ไม่รู้นะแต่ปลอดภัยอยู่ปลอดภัย ตัวสเปคของ ซี พี ยู นะเออ ซี พี ยู ใช้เป็นตัว ซี พี ยู นะใช้เป็น Unisoc ที แปดสองศูนย์ ก็คือ เป็นเป็น ซี พี ยู ที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ก็เป็นสามารถเล่นเกมชิวๆได้แบบสบายๆเนาะ <laughs> อะไรเล่นเกมชิวๆได้แบบสบายๆไปเล่นเกมแบบระดับกลางได้ อ่าโอเค เรามาดูกันที่กล้องแล้วกันนะ อันนี้เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆเนาะ เพราะว่าคนอื่นเขารีวิวไปหมดแล้ว เออ โอเค อ่าตัวกล้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่เป็นไง มาดูกันที่วิดีโอก่อนแล้วกันนะครับ วิดีโอนี่ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่เป็น นี่สามารถปรับแต่งใช้ฟิลเตอร์อะไรต่างๆได้นะครับ ส่วนอัตโนมัติก็คือเป็นกล้องเลนส์หลักนั่นเองนะครับ นี่เลนส์หลักอยู่ตรงนี้ นี่เขาใช้กล้องนี้ในการใช้เลนส์หลักนะโอเค ส่วน macro นี่ผมใช้ยังไงไม่รู้นะ เพราะว่าไม่เคยใช้ macro โอเค อันนี้แนวตั้งก็คือเป็นการปรับค่า F เนาะ โอเคไป โอเค เรามาดูกันที่ไฮไลท์ของจวนนี้กันนะ ก็คือโหมดเกมนั่นเองอ่ะ อันนี้คือ Game Space นะครับ นี่โหมดเกม อันนี้ผมเอาลากมาไว้ตรงนี้เนาะ มันเลยเป็นอย่างนี้ โอเค เปิดกันเลย นี่เป็นไง เสียง เสียงแบบขนาดเปิดมายังคุ้มเออ โอเค ภายในเกมนี้ผมได้โหลดมาแล้วนะ เป็นเกม Asphalt นะ เออ เป็นเกมที่ทุกคนน่าจะรู้จัก ส่วนเกมพวกนี้ทุกคนอาจจะไม่รู้จักนะ เพราะว่าผมเป็น ก็โหลดมาเล่นแบบชิวๆเนาะ โอเค เรามาดูกันที่ตั้งค่ากันนะ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง ตั้งค่ากดตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ อันนี้ก็จะคือเป็น performance นะ ก็คือประสิทธิภาพ ก็คือจะมีโหมดประหยัดพลังงานนะ นี่ แล้วก็สมดุลนะ ก็คือโหมดแบบกลางๆอ่ะ ส่วนนี้ก็คือดวงอาทิตย์ระเบิด ไม่ใช่ เออ ดวงอาทิตย์ออก ดวงอาทิตย์ออกมานะ โอเค ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ให้มันแรงขึ้นนะเนาะ โอเค เดี๋ยวขอปรับไปโหมดสมดุลแล้วกัน อันนี้การปรับการทำงานก็คือเป็นเนี่ย ป้องกันการ เวลาเล่นแล้วมันลั่นอะไรอย่างนี้ เออ โอเค ส่วนเสียงนี้เขาให้ใช้หูฟังนะ ก็แนะนำให้ใช้หูฟังนะ มันถึงจะได้ ปรับเสียงได้นะครับ ต่อไปการจัดการบันทึกวิดีโอนะ ก็คือเหมือนน่าจะเป็นไฮไลท์มั้ง ผมไม่เคยใช้อยู่ อันนี้ก็คือเป็น Air Trigger นะครับ นี่เป็น Shoulder Trigger นั่นแหละของเขา โอเค ส่วนอันนี้ก็คือ อ่ะ ไอ้รูปนี้ก็คือเป็น ถ้าใครใคร ถ้าใครเคยใช้ Red Magic ถ้าใครที่เคยใช้ Red Magic นะครับ แล้วมาเจอ ยู ไอ ของ ยู ไอ Game Space ของ Nubia Neo สอง เนี่ย ก็จะคุ้น คุ้นหูคุ้นตาอย่างดีนะ เพราะว่าเขา port ลงมาให้อะเนาะ แต่ว่าบางฟีเจอร์ของ Red Magic ก็อาจจะไม่ให้ มา port ลงใน Nubia เหมือนกัน โอเค ก็สามารถปรับแต่งอะไรเยอะแยะมากมาย โอเค เรามาดู เรามาเข้าเกมกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเข้าเป็นเกม อ่า Asphalt แล้วกันเนาะเออ Asphalt แบบ ชิวๆ ชิวๆยังไงล่ะโอเคมา นี่ตอนเปิดเกมเป็นไงโคตรเท่เลยนะขนาดเปิดเกมอย่างคุ้มโอเคเรามาเล่นกันสักตาหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็ค่อยปิดคลิปนะว่าแบบ ซี พี ยู มันเป็นยังไงเนาะ ไอ้ว่าความแรงมันลื่นอะไรหรือเปล่าโอเคปัดขวามานะก็จะเจอกับไอการตั้งค่าอะไรอย่างนี้นะโอเค นี่เป็นไงเสียงแบบ เสียงสามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะนี่ปรับได้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ปรับความสว่างหน้าจออะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวขอปรับความสว่างแล้วกันนะ โอเคปรับประมาณนี้เนาะให้ทุกคนได้เห็นบ้าง ส่วนอันนี้ก็คือโหมด performance นั่นเองนะก็คือเปิดนี่ขออนุญาตเปิดสมดุลนะ อันนี้ก็คือเป็น Hertz นะก็คือเป็นการตั้งค่าของ อัตรา refresh rate หน้าจอนะเพราะว่า จอเขาเป็นจอเอออันนี้เป็นจอ ไอ พี เอส นะถ้าก็คือจอ ไอ พี เอส ถ้าเปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมตลอดเนี่ย แบตไหลเป็นขี้เลยนะ <laughs> ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวขอปิดนี่ก่อนแล้วกันอันนี้เป็นตัวโชว์นะตัวโชว์แบบ refresh rate อะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะโอเคเดี๋ยวขอเปิดโหมดเร่งประสิทธิภาพแล้วกัน เดี๋ยวขอลดแสงก่อนแสงสว่างเกิน โอเคส่วนด้านนี้ก็คือเป็นเอา ด้านนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมของเกมนะก็คือ ตรงหน้านั่นแหละที่ผมได้เข้าไปแล้ว ส่วน อันนี้ก็คือ Air Trigger นั่นเองนี่นี่ Air Trigger เอ้าอย่าปิดดิ นี่ Air Trigger ทุกคนสามารถเปิดมาได้นะก็คือสามารถตั้งค่าอะไรอย่างนี้ได้เนาะเออ ผมขอไม่ลงลึกมากแล้วกันนะก็วิธีใช้งานก็จะกดตรงนี้เลยนะนี่กดตรงนี้ กดตรงนี้มันก็จะทำงานตามนิ้วที่เรากดไปนะก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ หลายรุ่นเขาไม่ได้เขาไม่ได้ค่อยได้ใช้กันนะก็คือแบบ เป็นเทคโนโลยีที่สำหรับ gaming phone เนาะเขาเลยทำให้โอเคส่วนนี้ก็คือ Library Plugin นะก็คือน่าจะเป็นแบบพวก น่าจะเป็นพวกเอาไว้ตัวช่วยสำหรับการเล่นเกมเนาะโอเคมา เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเลยนะโอเคมา ขออนุญาตเอาเป็นอีเวนต์แล้วกันนะ นี่ผมชอบเล่นอีเวนต์ เล่นเล่นไม่เคยชนะสักทีเลยนะใครเคยเล่น Asphalt บ้างนะคอมเมนต์ ก็คลิปนั้นผมได้ทำ Asphalt แปดไปแล้วนะอย่าลืมไปดูด้วย โอเคขอเอาเป็นด่านนี้แล้วกันนะ นี่สว่างเกินหน้าจอแบบอย่างสว่างเลย เดี๋ยวจะให้ทุกคนฟังเสียงด้วยนะโอเค ขออนุญาตเอาวางไว้นี่แล้วกันเนาะ มาเสียงเกม โอเคมา gyroscope ค่อนข้างดีนะครับ โอ้เสียงแบบกระหึ่มจัดเลยนะครับเออ นี่สามารถใช้เป็น Air Trigger เอ้ย Shoulder Trigger ได้นะครับแล้วก็กดไปเลย อ๋อ ขออนุญาตขออนุญาตไม่ลงแล้วกันครับ ชิบชิบชิบเลี้ยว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 นี่เป็นไงเป็นไง แล้วก็ตรงไปเลย เขี่ยไปไปเออตรงมา หมุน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 ชนชนชนแล้วก็พุ่งขึ้นไป แล้วก็พุ่งไปอีกนี่เป็นไง step step อุ้ยอุ้ยอุ้ยลอยเลย ตอนนี้ที่สองอยู่ตรงนี้แล้วนะก็ต้องปุ้ม แล้วก็ชนไปอีกพุ่งไปแล้วก็หมุนแล้วก็ปีนขึ้นไปอีก ตูมแล้วก็เอียงเอียงนี่แล้วก็ปีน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 ตีไปไง เพิ่งเล่นนะอันนี้เพิ่งเล่น ไอ้ไม่ใช่โอ้ที่หนึ่งไปไกลมากอะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมมากนะเพราะว่าเสียงเกมค่อนข้างดังเลย ไปไปไป พุ่งพุ่งพุ่ง ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไง เรียบร้อยนะสำหรับสำหรับการเล่นเกมก็ประมาณนี้เนาะผมก็ได้ใช้ Air Trigger ให้ทุกคนดูแล้วนะเพราะว่าส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใช้นิ้วกดอะเนาะโอเคโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่นเกมเนาะก็เดี๋ยว เดี๋ยวลำโพงเดี๋ยวผม มาให้ทุกคนฟังเสียงแล้วกันนะว่าลำโพงเป็นไงนะเดี๋ยวถ้าถามว่าผมเอา wallpaper อะไรก็คือ wallpaper ของตัวละคร Red Magic เลยนะใครเคยใช้ Red Magic ก็น่าจะคุ้นเคยตัวละครนี้เป็นอย่างดีนะชื่อโมล่านั่นเองโอเคอันนี้เขาเป็นลำโพงแบบ ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra ด้วยนะก็คือแบบไม่รู้เป็นอะไรนะน่าจะเป็น ปรับเสียงเบสกระหึ่มได้นะเออสามารถปรับเสียงในเกมได้ด้วยโอเคเรามาเปิดฟังกันเลย เปิดดิ เสียงค่อนข้างดังเลยนะนี่ไมค์ผมอยู่นี่ โหเสียงดังจัด เฮ้ยเสียงดีอยู่นะเออผมเพิ่งเคยได้ยินเสียงแบบแจ้งเตือนของเขานะ โอเค โหเสียงแบบดังจัดเลยเออ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคก่อนปิดคลิปใส่เคสให้ดูก่อนนะก็ตอนที่ไม่ใส่เคสก็จะประมาณนี้เนาะแบบสีค่อนข้างเงาเลยนะโอเคใส่เคสมาดูกันว่าจะเป็นไง ใส่เคสก็ใส่เคสค่อนข้างง่ายนะแต่ว่า ไอ้มันจะไอ้มันจะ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 อะไรอะ ไอ้ใช้ shoulder trigger ได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมารองรับนิ้วเรานะเออก็จะจับได้ถนัดมากขึ้น แต่ว่าการป้องกันนี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นเคสแบบชั่วคราวนะเออแบบใส่เนี่ย ไล่เบาเลยทีเดียวนะโอเคก่อนไปเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าซิมเขาเป็นยังไงเนาะเพราะว่าลืมลืมเอาซิมให้ให้ทุกคนดูโอเคซิม เจาะเจาะตรงนี้นะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม ใส่ไปเลยตุ๊ แค่ซิมใส่ได้สองซิมนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ไม่มีไม่มีถาด เอส ดี card ให้นะครับ แล้วก็ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม นี่ มันคล้ายๆการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ เออผมน่าจะคิดว่าน่าจะมีการกันน้ำกันฝุ่นอยู่แหละ เพราะว่ามันสมัยใหม่แล้วเนาะเออโทรศัพท์ประมาณนี้เขาก็จะกันน้ำกันฝุ่นครับ ไอ พี ผมว่าเขาน่าจะเป็น ไอ พี ห้าสี่ นะ เพราะว่าเป็นมาตรฐานเลย โอเค เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิว Nubia Neo สอง ห้าจี นะ ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมเลยนะ ส่วนกล้องนี่ก็น่าจะเป็นของแถมที่เขาให้มาเนาะ ถ้าใครซื้อมาเพื่อเล่นเกมนี่คือคุ้มเลยนะ แต่ว่าถ้าใครซื้อมาเพื่อเล่นกล้องนี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาเล่นเล่นเขาเน้นเล่นเกมนะ เออ แต่ว่า ซี พี ยู นี่ไม่ค่อยแรงมากนะ เพราะว่าเป็น ซี พี ยู แบบ Unisoc นะ ก็ไม่ค่อยมีคนใช้กัน แล้วก็เกมเขาไม่ได้ ให้ไม่ได้ certify ให้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนราคาของตัวนี้นะก็ราคาแบบ ราคาธรรมดานะ ก็เป็นราคาเอามีราคาไม่มีราคาเดียวแล้วกัน ราคาเดียวนะก็คือ เก้าพัน เอ้ยไม่ใช่ เก้าพัน เฉยเลย ราคาเดียวนะก็คือเป็นราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะก็ อ่า เจ็ดพัน มีทอนนะ ก็จะประมาณนี้เลยโอเคก็ เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับการ รีวิวแล้วเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ รีวิวคร่าวๆนะ คร่าวๆที่โคตรนานเลย เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะ เขาไม่ได้จ่าย เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายตัวครับ